สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง
วันนี้อยู่กับช่อง Jaokhun&Jaonay Story ครับ
Story ครับ
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาวิ่ง
วิ่งกัน
วิ่งที่ไหนครับ
วิ่งที่นู่นครับ ไป
ตาขึ้น
เจ้านายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ได้ได้ได้
ใครจะวิ่งก่อน
เจ้านายครับ
เมื่อกี้ผมซ้อม ผมผมซ้อมตอนตอนที่ใครใครไม่อยู่เลยครับ
มาเพื่อระดับไหน
ผมเป็นสีแดงเลย อ่าเป็นสีแดงแล้ว ผมเพิ่มก่อนเฮ้ย
ทุกคนมาดูครับระดับเท่าไหร่ ระดับเก้าสิบแปด
โอ๊ยเมื่อกี้ยี่สิบนี่
โอ้
มา
หนึ่งร้อย
เออหนึ่งร้อยจริงด้วย นี่ ถ้ามันไปข้างหลังเสร็จตาไม่งั้นจะลื่น เหนื่อยมาก แขนยังไม่หายเมื่อยเลย เออ อ่อนแรงเลย เออ อ่อนแรงอ่อนแรงเลย
แรงมายัง
พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
กี่นาทีหนึ่งนาที เท่าไหร่นะ หนึ่งนาที
ทุกคนครับถ้าจะปิดเราต้องกดปุ่มแดงนะคะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที หนึ่งนาทีอะไรนะ
เออ
หนึ่งนาที
เหนื่อย
สามสิบแปดสามสิบเก้า โอเคหนึ่งนาที
เจ้านาย
หนึ่งนาทีสิบสิบ
เจ้านายลองมาดูดิเหนื่อยแค่ไหน
หนึ่งนาทีสี่สิบ
เหนื่อย
โอ๊ย
เหนื่อย
มีช่วย
อ่าตอนนี้ตาพี่คุณครับ ไหนพร้อมยัง ขอดูหน่อยดิ ดูหน้ามั่นใจหน่อย ดูหน้ามั่นใจหน่อยดิ
มั่นใจมากเลย
ขออากาศสดชื่นหน่อย กินอะไรก็ กินน้ำดีกว่า
Run.
ระดับหนึ่ง เออหนึ่งร้อย เก้า กินน้ำขึ้นใจ ไปเลย โยกี้เนาะ โยกี้โยกี้ ก็มันกี้เดี๋ยวว่าเลย วิ่งทะลุกำแพง
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ เราทำคะแนนได้มากกว่าเจ้า ขอวิ่งหน่อย เจ้านายกี่นาทีนะ
ถ้าทาง
เจ้านายหนึ่งนาทีใช่ไหม
ใช่ ถ้าทางหน้าแดงขนาดนี้
โอ้ย
ขอปิดเครื่องกันกัน
โอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคปิดเครื่องเลย
รับ หน้าแดงมาก นี่คือ
ไป
การวิ่งช่วยให้เราแข็งแรง
แรงแรงลดไขมัน
แล้วก็ สุขภาพดี
สุขภาพดี
แล้ววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย